พี่โยแต่งหน้าเป็นโทนแบบว่าสีชมพูแบบปากชมพูเยอะอะไรเงี้ยนะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยพี่โยก็ใช้สีง่ายๆเลยพี่โยใช้สีน้ำตาลเข้มนี่นะคะ มาทาตรงรอยพับ จะบอกว่าสีทาตาของ Tom Ford นี่เราจริง ๆนะคะ คือทาแล้วก็อยู่เลย นะคะ แต่พี่จะบอกว่าเมื่อกี้นี้ พี่จะเป็นคนแบบนี้ปกติ พี่ต้องใช้ eye primer ทาก่อนใช่ปะทาก่อนตรง เนี่ยค่ะ เราอยากให้มันยาวๆออกมานิดนึงแล้วก็ไล่ๆสีออกมานิดนึงนะคะ นี่นะคะ ปึ๊บนะคะแล้วก็เราใช้สีอ่อนเนี่ยพอเวลามันเป็นกระบอกอย่างนี้พอเราใช้สีอ่อนทาตรงช่วงนี้นะคะ ให้มันฟุ้งขึ้นมานะคะ น้องๆลองทำดูนะคะ คือสีที่เขามีให้ในตลับเนี่ยมันเป็นสีที่เขา mix มาให้เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค อย่างนี้นะคะ แล้วพี่ก็จะใช้นะคะแป๊บนึงนะคะ พี่จะ ไม่เหมือนชาวบ้านเขานิดนึงนะสำหรับเป็นนี่เป็นเทคนิคของพี่นะคะ พี่ใช้ eye primer นะคะของ Urban Decay นะคะ มาทาตรงนี้ เฉยๆนะคะ ทาเฉยๆนะคะ ทาเพื่ออะไร พี่จะใช้สี shimmer นะคะ สีนี้ ของ Tom Ford นะคะ เมื่อกี้เราใช้3สีแล้วสีนี้ สีนี้ สีนี้ แต่เรายังไม่ใช้สีเนี้ยมาทานะคะ เดี๋ยวเราใช้สีเนี้ยนะคะ ใช้นิ้วก็ได้ นะคะ มาแพ็คสีตรงนี้ นะคะ ให้สีมันติดมากยิ่งขึ้น เห็นไหมคะ มันก็จะดูเป็นแบบว่า น้ำตาลทองทองทั้งหน้าเลย นะคะ เราดูกันใกล้ๆนี่ค่ะ น้ำตาลทองทองทั้งหน้าเลยนะคะ เสร็จปุ๊บยังไม่สะใจใช่ไหมสีน้ำตาลก็เอาน้ำตาลเข้มมาฝนอีกทีนึง นะคะ โอเค เห็นไหมจะยกออกมานิดนึงแล้วก็ไล่ๆไปโอเค เดี๋ยวเรามาทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วเรามาคุยกันอีกทีนึง โอเคค่ะ ตาก็ได้สองข้างแล้วนะคะ แต่ข้างนี้กรีดอายไลเนอร์แล้วนะคะ สังเกตว่าอายไลเนอร์จะยกขึ้นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวโยจะกรีดอายไลเนอร์ให้ดูนะคะ ว่าโยกรีดอายไลเนอร์ประมาณยังไงนะคะ ให้ตามันนี่นิดนึง นี่ค่ะ อาจจะน่ากลัวนิดนึงนะคะใกล้ๆ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ สังเกตไหมคะที่เราทา eye primer เนี่ยรอยพับตาเหมือนที่รอยตรงช่วงตาตรงนี้ค่ะ มันก็จะชัดขึ้นนะคะ การใช้ eye primer ทั้งตาก็ดีนะคะ แต่วันนี้โยอยากให้ ตรงเน้นชัดๆเลยตรงช่วงหัวตาเนี่ยค่ะ วันนี้เราจะขีดกระดกตรงปลายนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะก็ได้อายไลเนอร์มาเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไป ได้อายไลเนอร์มาเรียบร้อยแล้วนะคะปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเขียนคิ้วกันนะคะคนถามถึงเรื่องคิ้วเยอะมาก ก็วันนี้นะคะดินสอเมืองจีนที่โยเคยบอกนะคะแท่งจริงๆมันจะเป็นแบบนี้นะคะรีวิวให้ดูก่อนแล้วก็ มันจะมีเชือกดึงตรงนี้ นะคะคือดึงลงมาปุ๊บแล้วแกะเปลือกตรงนี้เห็นไหมคะเปลือกตรงเนี้ย เปลือกเนี้ยแกะออกปุ๊บแล้วมันก็จะเหลาให้โดยอัตโนมัตินะคะเดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันนะคะ เนี่ยค่ะเราก็จะร่างอย่างนี้ก่อนนะคะ การเขียนคิ้วให้ดีก็ต้องการคิ้วให้ได้รูปคิ้วที่ดีก่อนนะคะอย่างโยเป็นคนคิ้วตกก็ตัดหางทิ้งไปเลยแต่ไม่ได้แนะนำให้ตัดหางทุกคนนะคะก็เนี่ย ปุ๊บนะคะเห็นไหมโยก็จะลากหางคือโยจะไม่ลากวนลงอย่างนี้นะคะจะลากไปอย่างนี้ นะคะ โอเคก็เขียนเส้นบนนะคะ เห็นไหมคะเขียนเส้นบนปุ๊บแล้วก็มาประจบหาง ปุ๊บอย่างนี้ นะคะ แล้วก็ระบายข้างในนะคะอันนี้เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดบางคนบอกว่าให้เอาสีคิ้วมาปัดอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่บุคคลนะคะแต่ว่าคือจริงๆแล้วว่าการแต่งหน้าลูกค้าของโยโยก็ใช้สีปัดแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยโยก็เพื่อความสะดวกรวดเร็วของตัวเองนะคะโยก็จะใช้แบบนี้ไปเลย เพราะว่าด้วยความที่ว่าเครื่องสำอางมันอาจจะมาไม่ครบ ทุกสิ่งอย่างนะคะแต่จริงๆแนะนำให้ใช้ การ แปรงปัดนะคะตรงหัวคิ้วอย่างนี้ นะคะ8 นาทีแล้วว่าเร็วมากยังไม่ทำอะไรเลยปกติพี่เป็นคนแต่งหน้าเร็วอยู่แล้วนะแต่พอมาพูดด้วยมันก็ช้านะคะเดี๋ยวเราเขียนคิ้วอีกครั้งหนึ่งก่อนแล้วเราก็ติดขนตาปลอมให้ดูอีกครั้งไปเลยนะคะ โอเคค่ะก็ติดขนตาปลอมครั้งนี้แล้วเขียนคิ้ว2ข้างเสร็จแล้วนะคะก็ต่อไปนะคะเราก็จะมาติดขนตาปลอมให้ดูนะคะวิธีการติดขนตาปลอมของโยก็อย่างที่ทุกคนดูไปในคลิปต่างๆนะคะอันนี้ที่โยถ่ายใกล้ๆให้ดูเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะแต่ว่าจะให้ดูการใช้สีนะคะแล้วการติดขนตาปลอมนะคะเห็นไหมคะอันนี้คือขนตาปลอมนะคะเราต้องคลี่ขนตาปลอมออกก่อนนะคะคลี่มันออกก่อนอย่างนี้เพื่อจะให้มันเข้าเป็นรูปตาโค้งๆอย่างนี้นะคะแล้วค่อยติด คลิปเนี่ยจะนานหน่อยนะคะก็อย่าเพิ่งเบื่อกันก็แล้วกันเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วแบบว่าการสอนแต่งหน้าเนี่ยหรือการรีวิวการแต่งหน้าเนี่ยถ้ามันเร็วเกินหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้แบบทำให้เราได้ความรู้จริงๆนะคะเพราะว่าพี่ก็อยากให้ทุกคนแบบได้เทคนิคหรือได้ความรู้จากพี่นิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะคะไปใช้ นะคะ การแปะกาวขนตาเหมือนกันแปะกาวไว้สักพักนึงรอให้มันเหมือนมันหมาดนิดนึงนะคะ โอเคเห็นไหมครับพอเราคลี่ขนตาปุ๊บขนตาจะตั้งขึ้นนะคะพยายามแปะขนตาให้ตั้งอย่าให้ขนตาตกอย่างนี้นะคะคุณน้องมันทำให้ตาเราไม่เห็นอะไรนะคะ แล้วก็ใช้มือเนี่ยดันขึ้นอย่างนี้ อันนี้เป็นเทคนิคการติดขนตาปลอมของช่างเลยนะคะ โอเค ก็ได้แล้วนะคะ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเลยลืมนะคะ การเขียน inner นะคะ วันนี้โยใช้ของ Intuit นะคะ เขียน inner นะคะ เดี๋ยวเราเขียนให้ดูนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ inner คือหมายถึงอะไร inner หมายถึงว่าข้างในตานะคะ เนี่ยมันจะขาวๆอย่างเงี้ยเห็นไหม เราเขียนให้มันดำ นะคะ Intuit นี่คือดำมาก ดำเวอร์นะคะ มีขายในวสันต์ใน อะไรอะบูธปะประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็สามารถใช้มันเขียนขอบตาล่างได้ด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพอเราเขียนขอบตาล่างเสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าเรากลัวมันตกเนี่ย เราให้ใช้สีฝุ่น ให้ใช้สีฝุ่นนะคะ ปึ๊บอย่างนี้นะคะ ให้ใช้สีฝุ่นนะคะ มาลงตรงที่เราเขียนไปแล้วนะคะ วันนี้เราใช้สีก็สีทองทองเนี่ย นะคะ ทับมันไปเพื่อจะเหมือนแบบว่า เหมือนก็มันมันแล้วก็ให้มันแห้งอะค่ะ ประมาณนี้ไม่ให้มันตกนะคะ เพราะว่าบางทีแบบว่าบางคนบอกให้ตาหนูมันมากเลยกับพริบทีหนึ่งมันก็ตกนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามา contour หน้ากันต่อนะคะ วันนี้เราใช้ Jean Paul Gaultier นะคะ เวลา10กว่านาทีแล้ว Jean Paul Gaultier นะคะ เป็นอย่างนี้ เป็น bronzer นะคะ contour เป็นโทนน้ำตาลก่อน นะคะ เห็นไหมคะ ก็ contour ช่วงนี้แล้วก็หน้าผากเนาะ จริงๆหน้าผากอะโยจะทำเป็นสีดำๆตรงนี้ได้เลยนะ แต่วันนี้โยยังไม่ทำนะคะ contour ตรงนี้ เปื้อนเลย <laughs> ไม่เป็นไร contour ไปก่อนนะคะ contour ช่วงนี้ ช่วงตรงเราอยากให้หน้ามันเรียวหน่อยแล้วก็ contour ตรงนั้นนะคะ แต่อย่าให้ดำมากนะคะ จะเหมือนขวัญฟ้าหน้าดำนะคะ บางทีแบบไปแต่งหน้าแล้วมันยำพี่ขอ contour เยอะ contour เยอะแบบคุณน้อง มันต้องสมพอดีกับการ contour นะคะ ส่วนช่วง ไล่จมูกนะคะ บางคนก็สอนไล่มาแบบว่าไล่ตั้งแต่ตรงนี้แต่พี่จะไม่พี่ก็จะไล่ตั้งแต่ตรงนี้เลย นะคะ แล้วก็พอไล่เสร็จปุ๊บใช่ป่ะมันเข้มมันดำเกินไปแล้วก็ใช้มือสไลด์มันได้นะคะ แต่อย่าให้มันดำมากนะคุณน้องเพราะดำดำมากๆมันจะดูเหมือนแบบ เหมือนโชว์เหมือนแบบอะไรอย่างเงี้ย นะคะเพราะลุคนี้เราใช้เป็นลุคแบบว่า glam เป็นลุคที่แบบดูไฮโซอะไรอย่างเงี้ยนะคะ12นาทีแล้วเลิศมากโอเคเดี๋ยวเรามาทาปากกันนะคะแป๊บหนึ่งนะ โอเคค่ะวันนี้เราใช้แม็กนะคะสีเมลบ้านะคะเมื่อกี้เราหลังจากที่เรา contour เรียบร้อยแล้วเนอะแล้วก็ใช้แม็กปัดตรงช่วงนี้ นะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ สิวต่างๆมันก็กบยากนิดนึงนะคะถ้าเป็นสิวปูดนะคะ ปึ๊บนะคะ โอเค12กว่านาทีแล้วคลิปนี้ยาวมากอย่าเพิ่งเบื่อนะแล้วก็วันนี้ใช้ลิปสติกของ Tom Ford นะคะสี Forbidden Pink นะคะเบอร์22นะคะ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ หน้าก็จะดูแบบว่าแกรมแกรมเป็นแบบว่าหน้าเหมือนสไตล์เจ้าสาวหรือเปล่า เป็นหน้าแบบที่ออกไปออกงานต่างๆได้นะคะแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ไปม้วนผมกันมาสักนิดนึงนะคะ นี่เลยเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้โยม้วนเองนะคะ ก็จะบอกว่าลุคนี้นะคะ เป็นลุคที่ไป นั่นไปนี่ได้ แล้วก็ใช้สำหรับแบบว่าไปงานได้ไป ได้หลายอย่างนะคะ ก็เนี่ยพี่โยไปเติมตรงหัวตามา แล้วก็ที่สำคัญตรง โหนกคิ้วตรงนี้ก็ต้องเติมสีขาวไปสักนิดนึงนะคะ ไม่ให้มันดูเป็นลุคที่แบบดูเป็น soft ๆธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ก็ฝากไว้ด้วยละกัน ก็วันนี้ 13 นาที 30